ด้วย เลย คิดเอาเองด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยนะ วันนี้มาเจอเม้นที่คิดไว้ ขนลุกเลย
อย่าลืมนะว่าเขาเจอปัจจุบันน่ะมันผ่านมาแล้ว1 ปี เพราะฉะนั้นไปอ่านตัว1 ปีก่อน อยู่อันที่2นี่คืออันแรก
โอเค
2คืออันแรก
งั้นก็ ทำไม มีคนคิดเหมือนเราอ๋อ แปลว่าฟังลุงมาก่อนก็ลุงก็คิดไว้ในทีแล้ว อยู่ๆก็มีคนมาพิมพ์ขึ้นมา ไม่ใช่คิดนะพิมพ์มาเลยนั่นน่ะ ทำไมมีคนคิดเหมือนเรานะว่าลุงคือ จากต่างดาวค่ะ เคยแคปรูปคุณลุงมาภาพหนึ่ง แต่มองภาพนั้นมองยังไงก็เป็นจากต่างดาวค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจ้าโอ้โห แปลว่าเป็นเงาติดตามเงามาลงมาเป็นปีแล้วนี่ จึงมาพิมพ์ตรงนี้ออกมาได้
ประเด็นคือเราเริ่มเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น TikTok นะ 14 เมษายน 2564
ก็ได้อยู่ สำหรับเขา
ก็อยู่ในขวบปีเหมือนกัน
พอมันขึ้นปีใหม่มาแล้วไงเขาก็เลยเราๆปีหนึ่งได้ ครับ
แปลว่าเริ่มต้นเลยนะ
แต่ว่าเหนียวแน่นนะสายเงียบเนี่ย
สายเงียบเนี่ย
ใช่ครับไม่ออกตัวไม่กระตกกระตากเพราะว่ามันไม่ใช่ sequence ที่เขาถนัดเพราะว่าตอนนั้นลุงไปอยู่ในจุดที่มันเรื่องกายภาพ
มากกว่า
มากซะมากเลย ก็ตอบสนองเสร็จปุ๊บก็มาเรื่องเสียง ทีนี้ตัวเสียงมันดันไปทะลุทะลวงทุกมิติเลยมันก็เลยทำให้เธอมีพื้นที่แล้วเลยได้ทีฉันแล้วฉันก็เลยเขียนมา ครับ ต้องขอบคุณเด็กครับต้องขอบคุณช่วงวัยเด็กที่เขาถามเรื่อง ที่เขาถามกัน
ขอดูโปรไฟล์ได้ไหม
ได้ฮะ
ขอดูหลังบ้านนะ
ใช่ครับเอาเลยฮะ
ให้ถึงขั้นรูดซิปดูไหมเนี่ย เอาไหม
ถ้าดูเขาให้ดูก็รู้ลุง
ขออนุญาตนะถ้างั้นนะ อ๋อ โปรไฟล์เขา เพศแม่นะเนี่ย โอเคยินดีด้วยครับก็อยู่ในวัย สะออนอยู่นะครับ
ลุงก็ยังเข้าใจว่าเขาอยู่หน้าจอเขาไม่ได้อยู่หน้าจอเขาอยู่ในอดีต
เหรอเอา
เขาอยู่ในคอมเมนต์ เขาหลับอยู่แล้วตอนนี้ นะฮะ นี่เรากำลังจะจับ
โอเค
ยัดเข้ามุ้ง หรือรูไหนเราก็จะไปเยือน
อ๋อหมายก็ตอบก็ยัดไปเลยอยู่ไหนก็เอ๊ลุงออกมาแล้วจ้ะ
ใช่ ตื่นเช้ามา ลุงออกมาแล้ววันนี้โอเคทั้ง5ก็5นะครับ5ก็ 5ครับผม
โอเคฮะ มาแล้วจ้าไอซ์ คอฟฟี่ กาแฟเย็นกาแฟเย็น ยกล้อได้บ่าล่ะ ถ้ายกล้อต้องใส่นมด้วยนะ <laughs> กาแฟยกล้อ <laughs> ลุง ทำไม มีคนคิดเหมือนฉัน ฉันแปลว่าเราเนาะ ว่าลุงคือ จากต่างดาวอ๋อมนุษย์ต่างดาวต่างแดนนี่เหรอ เคยแคปรูปลุงมาภาพหนึ่ง แล้วก็เพ่งมองดูรูป แคปดูโอ้โหมองดูรายละเอียดนะ มองลึกซึ้งมอง3 มิติ4 มิติประมาณนั้นนะครับ ภาพที่ว่านั้นยังไงยังไงลุงก็เป็นจากต่างดาวค่ะเอาถึงงานนี้ จับยัดแบบนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วมา